อ้าวสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ผมเนาะคลิปนี้เราจะมาผมเล่นแค่เซตเดียวนะก่อนจะไปเล่นน้ำเพราะว่าจริงๆ โปรโมทให้การท่องเที่ยวหน่อยผมมาอยู่ที่พัทยาแต่ก็พกลูกกลิ้งมาเล่นด้วยแล้วก็คือพอดีเขามีงานวิ่งเนาะก็ขอบคุณพี่สาวที่อนุญาตให้ ทำคลิปส่งคลิปให้ผมเนาะอัดวิดีโอไว้จริงๆผมมารอตั้งนานพี่เมื่อวานฝนมันตกหนัก ที่พัทยาเหนือก็เลยเอาเด็กมาก็เลยอยากให้เด็กเล่นน้ำเนาะรอยัน4 โมงนิดๆได้โอ้โหอย่างกับพายุเลยมาตรงจอมเทียนแล้วมันไม่มีฝนแต่พี่ก็อุตส่าห์ ส่งคลิปในงานให้ผมขอบคุณกันมากๆมาให้พี่น้องดูขอนะครับเราดูเป็นกีฬามิตรภาพของกีฬามันน่ารักเสมอ เหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่ผมอยากทำคลิปวันนี้ผมอยาก ยกมือไหว้ครั้งนี้นะผมยกมือไหว้กับทุกคนแต่อีกคนหนึ่งเป็นเด็กอายุ20เนาะ ผมกราบขอบใจเด็กคนนี้มากที่ให้ความรักผมคือเด็กคุยกับผม 2-3 วันแต่ผมจะยังไม่เอ่ยชื่อเด็กแต่เด็ก พูดเลยเด็กยังเรียนอยู่ปี2นะครับเรียนมหาลัยปี2เด็กคือวัยรุ่นเราก็อย่าว่าวัยรุ่นเนาะเด็กวัยรุ่นบอกอายอดครับผมจะหยุดแล้วครับผมเล่นใบกระท่อมผมจะหยุดเลยเพราะเพื่อนผมดูดกัญชาเพื่อนผมเล่นใบกระท่อมอันนี้ถ้าผมเอ่ยไปมันไม่ของมันไม่ดี แต่เด็กบอกว่าเพื่อนผมเลิกขาดแล้ว2 เดือนแล้วเพื่อนผมดูคลิปอายอด เพื่อนผมดูคลิปอายอดผมดูคลิปอายอดต่างคนต่างดูโดยไม่รู้ตัวกันจนผมสงสัยว่าทำไมเพื่อนผมไปออกกำลังกายเพื่อนผมก็เลยเอาคลิปอายอดให้ผมดูซึ่งผมสองคนก็ดูด้วยกัน อายอดคือกำลังใจที่ทำให้เพื่อนผมมาวิ่ง ทุกวันนี้เพื่อนผมเริ่มวิ่งเริ่มออกกำลังกายเพราะอายอดเพื่อนผมเลิกยาขาดมา2 เดือนแล้ว นี่แหละครับรั้วของชาติเนาะเด็กอ่ะเป็นเยาวชนของชาติแหละต่อไปอ่ะเนาะแค่เนี้ยผมได้บุญนะเด็กสร้างบุญให้ผมแล้วผมกราบขอบคุณมากเลยถ้ารักอาเน้นเลยขอเลยรักเลยเนี่ยผมไหว้เด็กโดยที่ เหมือนไหว้ทดแทนพ่อแม่พ่อแม่ไม่มีใครอยากเห็นลูกติดยาเนาะอันนี้ก็กราบขอพูดเลยแต่จะไม่เอ่ยชื่อเด็กนะครับ แต่เด็กบอกว่าผมตั้งใจแล้วครับส่วนตัวผมก็ 3-4 วันแล้วที่ผมไม่แตะกับของพวกนี้เลยเพราะอายอนเลยผมจะเริ่มออกกำลังกายเด็กมาคุยกับผมคืนนั้นเป็นชั่วโมงนะครับขอแนวทางปฏิบัติกัน แต่เดี๋ยวผมเล่นคลิปเซตเดียวเนาะแล้วเซตต่อไปจะเป็น ในงานวิ่งแล้วก็น้องพี่ผู้หญิงคนน้องผู้หญิงคนหนึ่งทำคลิปให้กำลังใจสาวๆที่เล่นลูกกลิ้งด้วยกันนะครับ มาเมื่อวานมาพัทยาเอาลูกกลิ้งมาขายพี่เขาสั่งด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะอย่าคิดว่าผมมาเที่ยวนะแต่มันก็ได้เปิดหูเปิดตาในมิตรภาพของกีฬาเนาะขอบคุณกันนะครับมา ล้อมันจะหนึบนะครับ มันจะเป็นยางผสมไนล่อนของผมอะเล่นไปเลย เกิดกระบ้งกระเบื้องไม่ต้องกลัวครับ มาแล้วครับ ลูกกลิ้งอะอยู่ที่ไหนก็เล่นได้ ผมมาไปเที่ยวไหน ผมไปธุระงานไหนผมก็เล่นได้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปดูพี่น้องเราสองคนแล้วก็ดูงาน กิจกรรมนะครับ อย่ามองทะลึ่งเพราะก็คืองานบิกินี่เนาะ กีฬามันมีดีกว่าที่เราคิดเยอะ เรามองให้เป็นกีฬานะครับ และขอบคุณพี่กล้วย ขอบคุณกันจากใจน้องออนขอบคุณจากใจ เอ่ยชื่อใครไม่ได้เอ่ยชื่อใครอย่าว่าผม นะครับ แต่รักทุกคนขอบคุณกำลังใจที่มีให้ผม ผมสวัสดีก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ ทักทายกันจากใจและเด็กที่ คิดจะหยุดยาเสพติด จับมืออา จับมืออานะครับ และเรา firm ไปด้วยกันเราทำได้พ่อแม่เราจะมีความสุขมากเนาะเพื่อนเรายังทำได้แล้วอด2 เดือนน่าจะขาดได้แล้ว เพราะอาขอบคุณครับ จากใจ สวัสดีครับ
สรุปว่า อาจจะไม่ได้วิ่งนะคะงานนี้ มาเล่นลูกกลิ้งแทนฝนตกอย่างหนักเลย
สายฝน มัวเป็นหมอกหมดแล้วค่ะ
มองไม่เห็นทะเลเลย เล่นลูกกลิ้งรอไปก่อน
อ้าวสวัสดีครับแล้วก็พี่กล้วยขอบคุณพี่กล้วยมาก เรามองเป็นกีฬานะครับพี่น้องๆเนาะนี่ก็พอดีพี่เขางานวิ่ง4 โมงแล้วเนาะ5 โมงครึ่งเขานัดวิ่งกัน ฝนมาอย่างกับพายุเลยพี่ก็เลยจัดจริงๆก่อนพี่เลยจริงๆนัดจะเล่นด้วยกันนะครับนัดจะเล่นด้วยกันแต่แบบ พี่กล้วยน่ารักมากพี่กล้วยก็แนะนำอุปกรณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะพี่กล้วยใจดีใจนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ก็ เพื่อนพี่กล้วยเคยงานวิ่งมาแล้วครับพี่กล้วยครับ มาให้น้อง จริงๆพกติดรถมาผมเสียดายมากผมก็อยากจะมาถ่ายทำตอนวิ่งให้เองเลยนะพี่น้องเนาะแต่ว่าการยังไงก็ขอบคุณพี่กล้วยพี่กล้วยอุตส่าห์ทำคลิปให้ผมเออมันไม่เป็นไรน้อง เราคือพี่น้องกันเนาะ พี่กล้วยสนับสนุนอาชีพกีฬานะครับผมเน้นนะครับพี่น้องเนาะเรามองกันเป็นกีฬาอย่ามองกันวิ่งนะครับเพราะงานก็บอกอยู่ว่างานวิ่งวิ่งผู้หญิงผู้ชายนะครับ คนเรามองเป็นกีฬาเราตั้งใจมากกีฬาที่เราเลยนะครับ คนเราความรักอะรักแบบพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ย มันจะเป็นรักที่ยั่งยืนครับผมรักที่บริสุทธิ์เนาะ อย่างพี่กล้วยเขาก็เป็น พยาบาลนะเนี่ยแต่ดูครับให้พี่ดูกล้ามท้องพี่กล้วยเนาะเดี๋ยวดูกล้ามท้องพี่กล้วยกันพี่กล้วยสาวๆกล้ามท้องมากนะครับ สาวๆทำได้พี่กล้วยเขาแค่50เนาะ48 49แล้วนะครับ ทำได้เลยถ้าทำได้จริงๆนะ ทำได้นะครับ เนาะเรามาให้กำลังใจกัน ได้อย่างที่บอกเนาะสองเด็กเนี่ย อาให้กำลังใจเรานะลูกเนาะ ถือว่าที่อามีชูป้ายเรา จากใจ อามีความสุขใช่ไหมที่อาพูดผมชั่วโมงชั่วโมง เพราะเราเชื่อมั่นอานะครับ เนาะที่หลังช้าโมไปเอาลูกกิ้งด้วยเรามีความสุขในการวิ่งประมาณนี้นะครับ อาสวัสดีครับ ขนาดจะให้เด็กๆบอกไม่เอาครับผมต้องการดูให้ยอดเพราะมันเยอะมากนะครับสวัสดีครับ งานเนาะ ภาพดีไม่ดีอย่าว่ากันเนาะเราออกกำลังกาย ตัดต่อมันก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ นี่ก็ช่วยที่ พี่ก็ทำตามที่เลี้ยงแล้วว่าครั้งหนึ่งพี่ก็อยากจะวิ่งแบบนี้ ได้ดูที่
ด้านหลังเว้นระยะห่างนะครับด้านหลังเว้นระยะห่างนะครับเอามือแตะไหล่เพื่อนนะครับแตะไหล่นะครับผู้ชายไม่ต้องไปกดตะขอนะฮะ ถอยหลังไปครับ ถอยหลังไปนิดนะครับเว้นระยะห่างนะครับ นะครับในการปล่อยตัวเป็นเทประยะละ 200 ขั้นนะครับ โอเคครับเกียร์นับถอยหลังครับในเวฟที่สองครับ นับถอยหลัง ขอเส้นทางนะครับด้านหน้านะครับ ขอเส้นทางนะครับ น้องเขียนเส้นทางก่อนมุมเลยครับ
ด้านหลังเรียบร้อยแล้วครับ
เนื่องจากผมไม่พูดภาษาอังกฤษนะครับพูดภาษาไทยล้วนๆเข้าใจไหมครับ นับถอยหลังครับ 5 4 3 2 1ไปครับ
ให้หางท้ายแถวนะครับพ้นไปสักนิดนึงครับแล้วเราก็เคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ขอบคุณทุกคน
ผมว่าคอนเซปต์นี้โดนใจแน่นอน5วันฮาโลวีน move เลยครับ
เคลื่อนมาครับช้าๆครับรับก่อนเลยลูกก่อนเลย
ช้านะครับช้าๆนะครับเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับเว้นระยะนะครับเว้นระยะ
แค่มีลูกกลิ้งดีๆ